สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ หนึ่งสองสาม Motors เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมเรียกว่า รถยนต์อีกหนึ่งคันเรียกว่าเป็นตำนานของ McLaren เลยก็ว่าได้นะครับรุ่นนี้เนี่ยใครมีในยุคนั้นนะครับสุดมากๆนะครับผมเขาถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นไฮเปอร์คาร์ในยุคนั้นเลยเพราะว่าวัสดุทุกอย่างนะครับของไฮเปอร์คาร์เนี่ยเอามาใส่ในรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือ McLaren หกห้าศูนย์ S คันนี้ครับผม McLaren หกห้าศูนย์ S คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี สิบสี่ นะครับวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแค่นั้นนะครับน้อยมากๆสภาพดีมากๆนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมมาชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับสีด้านนอกนะครับเป็นสีส้ม McLaren Orange นะครับเป็นสีประจำรถของ McLaren เลยนะครับใครที่เห็นสีส้มเนี่ย แล้วขับ McLaren เนี่ยบอกเลยว่า รู้จักเลือกรถมากๆนะครับเขาศึกษา McLaren มาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวสภาพรถโดยรวมนะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้มีการ wrap ใส่มาแล้วทั้งคันนะครับ wrap มาแล้วทั้งคันนะครับย้ำเลย คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะครับออกรถไปแล้วต้องไป wrap เพิ่มไม่ต้องจ่ายนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์หลักแสนเจ้าของเดิม wrap wrap มาแล้ว กระจกหน้านะครับก็ติดฟิล์มนิรภัยมาแล้วให้อีกด้วยนะครับประหยัดตังค์ไปอีกเนี่ยอันนี้แสนกว่าบาท อันนี้ประมาณประมาณ สองหมื่น ได้นะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับออกไปใช้งานได้เลย แล้วก็ออปชันคันนี้เรียกว่าใส่มาเต็มมากๆนะครับ part ตัวนี้เป็นคาร์บอน นะครับทางด้านหน้า part เป็นคาร์บอนใส่มาให้อีกแล้วด้วย ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ คาลิปเปอร์ เป็นคาลิปเปอร์สีส้มนะครับสีเดียวกับตัวรถเลย นี่ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับตัวนี้ก็เป็นออปชันอีกเหมือนกัน ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับซึ่งรถไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเจ้าของเดิมวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล น้อยมาก ตรงนี้ ช่อง Air Intake นะครับตรงนี้ก็จะเป็น part คาร์บอนอีกเหมือนกันนะครับเจ้าของเดิมเขาใส่มาแล้วให้ด้วยด้านหลังนะครับจุดที่เป็น ไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือ Air Brake ตัวนี้นะครับ หกห้าศูนย์ S คันนี้มี Air Brake ด้วยนะครับตั้งแต่ในยุคในยุคก่อนๆตอนนู้นเลยนะครับถ้าใครที่อยากได้เทคโนโลยีตัวนี้ที่เป็น Air Brake นะครับคุณต้องจ่าย ราคาประมาณสองร้อยล้านคุณซื้อบูคติคันหนึ่งคุณถึงจะได้ Air Brake นะครับแต่ว่า ตอนนี้คุณไม่ต้องจ่ายถึงขนาดนั้นนะครับ คุณจ่ายแค่ หลักสิบอ่ะคุณได้เทคโนโลยี Air Brake เข้าไปใส่ในรถของคุณนะครับลดการ oversteer ของตัวรถได้ดีมากๆนะครับบอกเลยว่าเทคโนโลยีตัวนี้สุดนะครับ ฝาครอบนะครับตัวห้องเครื่องตัวนี้ก็ยังเป็นคาร์บอนอีกด้วยนะครับตัวนี้เป็นออปชันอีกเหมือนกันรวมถึงฝาครอบห้องเครื่องตัวนี้ทางด้านในนะครับเนี่ยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับด้านข้างตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นออปชันอีกเหมือนกันใส่คาร์บอนมาให้อีกด้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมภายในตัวรถกันต่อนะครับว่าในตัวรถมีออปชันอะไรบ้าง ก่อนเราจะขึ้นรถนะครับเราก็เห็น part คาร์บอนตรงนี้อีกแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นออปชันอีกเหมือนกันนะครับใส่มาให้อีกแล้วโหคาร์บอนเยอะมากๆนะครับ สภาพในตัวรถนะครับบอกเลยว่าผมว่าไม่แพ้ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะครับ คือเบาะ หนังพวงมาลัยอะไรทุกอย่างคือมันอยู่ในสภาพแบบ เนียนมากๆอ่ะนะครับไม่ใช่มีแต่ข้างนอกที่ออปชั่นเอ่อ part คาร์บอนเยอะข้างในก็ part คาร์บอนเยอะอีกเหมือนกันพวงมาลัยนะครับคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็แผงประตูตรงนี้ ก็ยังเป็นคาร์บอนอีกเหมือนกันใส่คาร์บอนมาเยอะมากๆนะครับสำหรับคันนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะไปนั่งภายในตัวรถกัน พอเข้ามานั่งภายในตัวรถแล้วนะครับบอกเลยว่าคือมันน่าขับมากๆนะครับบอกเลยว่าสุดอะผมว่ามันเหมือนเครื่องบินนะครับพอพอเข้ามานั่งแล้วมันรู้สึกแบบ รถแข่งเลยครับเพราะว่าเราให้นักแข่ง Formula วันเป็นคนดีไซน์ของรถคันนี้ นะครับสภาพภายในนะครับหนัง Alcantara ไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มี คราบมันจากผิวหนังนะครับผม ยังอยู่ในสภาพเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเบาะได้เบาะปรับไฟฟ้ามาด้วยนะครับผม เนี่ย รถส่วนใหญ่รถซิ่งนะครับจะไม่จะไม่ค่อยได้ใส่เบาะปรับไฟฟ้าเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็น bucket seat นะครับเบาะแข็งๆแต่ว่าตัวนี้เจ้าของเดิมเขาใส่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเข้ามา และนี่อีกหนึ่งอย่างนะครับผมอยากจะให้ชม จะเป็น ผมว่าเป็นเจ้าของเดิมเขาเป็นคนที่รักรถมากๆนี่ พลาสติกยังไม่แกะออกยังอยู่เหมือนเดิมเลย เขารักรักษารถมากๆนะครับเนี่ย ผมรอพลาสติกอันนี้นะผมรอลูกค้าคนต่อไปนะครับเจ้าของรถคนต่อไปเนี่ยมาแกะแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะติดไว้ให้เหมือนเดิมแบบนี้ผมจะไม่ลอกออกนะครับจนกว่าเจ้าของรถคันใหม่เขาจะมานะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ McLaren หกห้าศูนย์ เอส คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอยากจะให้มาชมคันนี้ด้วยแบบรถจริงๆรถให้แบบเห็นจะๆผ่านลูกตาเลยนะครับคือรถจริงเนี่ยมันสวยมากๆนะครับมันจะ มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับมีช่องระบายอากาศของ หลักอากาศพลศาสตร์เนี่ยเยอะมากๆนะครับคันนี้นะครับเป็น McLaren หกห้าศูนย์ เอส นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแค่นั้นนะครับบอกเลยว่า ถ้าคุณเห็นนะ ประทับใจจนคุณต้องเอากลับบ้านเลยครับแล้วพบกันนะครับ